ที่ประเทศจีนนะครับว้าวไม่ธรรมดาเริ่มแล้วครับคู่รองของรายการมวยมันสนันเมืองครับบวกพรลักบุญครับนัดเบิร์ดเดย์เสียนเนาครับบิ๊กบอสแห่งเพชริงดองครับคุณวิรัตวชิระรัตนวงครับเวียนประจบมาครบรอบ76ปีครับนี่อ,อีกหนึ่งผู้ชนะผู้ชนะบุคคลของวงการมวยครับที่ สร้างสรรค์วงการมวยครับตลอดระยะเวลากว่า40ปีครับังลีเอาละครับมาดูกันนะครับบนเวทีนะครับค่อยๆขยับเข้าหาเจริญเงินทรงเดินอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับมาดูว่าวันนี้มาเจอกับมวยเก่าเกมอย่างตีใหญ่ขวากับขวานะครับรูปร่างชุวงยก็ถือว่าใกล้เคียงกันขยับเข้าไปเบียดเข้าไปตีใหญ่เองก็จะยุบไม่ได้นะครับเจริญเงินนี่ห้ายกนี่เบียดไม่เลิกแน่ครับยุบมาก็เป็นเรื่องและครับ ว่าจเจริญกันี่พอเห็นคู่ต่อสู้เพียงความนีแกบดบี้ขยี้แหลกเป็นจุนแล้วครับตู่กับมัดมาก่อนครับีใหญ่ครับทรงนี้นี่ไม่กลัวอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่าแผนการชกของเขาที่วางมาวันนี้นี่จะเป็นไปตามที่เขาคาดการไว้แล้วเขาจะทําได้ตามที่เขาคิดไว้หรือไม่เท่านั้นแหละครับว่ารุ่นน้องอย่างจเจริญเงนี่มีหัวใจมีร่างกายที่พร้อมสู้อยู่แล้วครับดีเอาละครับมาดูกันนะครับ สดกับเก่านะครับอย่างที่บอกนี่ยกแรกก็เริ่มบอกอาวุธกันเจ็บแบบนี้แล้วครับผู้นี้มาดูกันนะครับขยับเข้าไปชวนทะเลาะไปเรื่อยตีใหญ่ยังไม่รีบไม่ร้อนอะถ่ายลูกเก่านะครับมีลูกถีบนี่คอยทำลายจังหวะเอาไว้ด้วยนี่แหละครับขยับไปเรื่อยกระริ่นเงินก็ไม่สนแล้วครับรุนน้องต้องบทต้องเบียดนะครับหอรุดีนั้นยุกไม่ได้ครับยืนคุยขอเบอร์โทรแรกไลน์ไม่ได้ครับขอยืมคำออเคโอหน่อยคำนี้ เพราะว่าถ้าจะขอเปิอโทรแรกไลน์ที่ต้องไปจีบสาวครับบนเวทีไปยืนแบบนี้เจอโมยเก่าๆที่โดนหลอกเตะแบบนี้แหละครับนี่เก๋กว่าครับมาดูดีกว่าครับไปจดจ้องจ้องนี่หลอกเตะเพลินแล้วครับทางด้่นของตีใหญ่ต้องดูรับว่าจเจริญเงินนี่จะเปิดเกมเมื่อไรครับเพราะว่าตีใหญ่รุ่นพี่นี่ส่งสัญญาณบอกแล้วว่าถ้าน้องยืนจ้องพี่แบบนี้พี่เตะฟรีแน่นอนแต่ต้องชวนทะเลาะอยู่แล้วนะครับไม่มีปล่อยให้กินฟรีหน้าสำหรับจเจริญเงินนี่พยายามจะเบียดอยู่ตลอดแต่ยังเข้าไม่ถึง หลักเหลี่ยมเชิงสีมือมวยนะเป็นรองตีใหญ่แน่นะครับจะได้ก็ร่างกายแลวก็ความแข็งแกร่งเบียดกันไปถ้าตีใหญ่ไม่ยุบนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันครับถ้าตีใหญ่ไม่ยุบไม่ใช่แค่เหนื่อยครับเผิ่มไม่ชนะด้วยครับเพราะว่าถ้าจะเอากันดูครับความเป็นมวยแต่ว่าสิ่งที่ทีมงานพยินดีเห็นว่ามันเป็นไปได้นั่นคือร่างกายและหัวใจของเจ้าเรือนเงินเลยครับแล้วก็อาวุธมวยที่พอจะ หยุดความจัดจ้านของรุ่นพี่อย่างตีใหญ่ได้แต่ต้องดูครับว่าแม่นหรือเปล่าต่อเนื่องหรือเปล่าเขาเหล็กเดี๋ยวดูใครแม่นกว่ากันนะวครับวงไปลายๆแล้วนะครับยกที่หนึ่งครับของหนักเจอกับของแข็งครับแข็งเลอเกินแข็งเลอเกินส่วนอีกคนก็หนักเลยเกินครับกระดูกรุ่นพี่อหกัดซ้ายครับโฉบเข้าไปหมดยกแรกเอาล้ครับยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับจะเดินเงินจะเดินเร็วกว่าเก่าด้วยมีหมัดขวานี่ทิ่มนาไปก่อนแล้วก็ลูกเตะจอยางโอ้ตีใหญ่ก็ มีหมัดซ้ายนะครับฮุกซ้ายแล้วก็เตะขาเอาขยับก,ก็ไปเดินเบียดถึงตัวเลยนะครับคู่นี้แพ้ชนะไม่รู้นะครับจะเชื่อว่าเกมในเดือดแน่เล่นกันดุดุเล่นกันเจ็บเจบครับเอาหมัดมาครับหมัดมาแล้วโอ้เตะซ้ายตื่นเต้นตาสว่างกันแหละทีนี้ยกสองเท่านั้นเล่นหนักเล่นแรงครับแต่ว่าพี่ติ๋งเขาบอกว่าพี่ไม่ยอมไปน้องเอ้ยต่อยพีพแบบนี้ไม่ได้พยายามจะโต้ซ้ายหน้าคืนไปครับติดเบรกไว้ก่อนครับสลับทิพ จะเลยเงินครับสายคอแล้วขวาทุ่มเข้ามาครับหมัดแม่แน่นแน่นแต่ว่าโดนเจาะยางขึ้นเหมือนครับตีใหญ่บอกน้องต่อยพี่ๆีฟีพี่ไม่ยอมมีโต๊ะไม่เทียงครับย้ำเข้าไปอ้าวไม่บังไม่บังนี่น่ากลัวนะบังลีนะโดนเตะแบบนั้นเรียกว่าคุมเกมเอาไว้ก่อนนะครับยังไม่เร่งไม่รีบนะครับรุ่นพี่แต่ว่าเวลาออกก็ออกหนักๆัเหมือนกันโอ้โหเวียงเมื่อกี้นี่แต่จะเลนเงินนี่หมานี่ต่อยนี่โอ้ยนี่แหละครับเจาะยางโดนเข้าไปสะถมตั้งแต่ยกแรกแล้วนะครับไหวไม่ไหวนะครับ กรรมการปรวัตนะครับตรงเบรเกมนับ8เลยนะครับดูขยับแล้วรุ่นพีครับดูดีก็แบบนีครับเริ่มจะฉายด้วยเอาดูกัไนมครับไม่ยอมนะครับเจริญเงินก็ไปยั้จะบวกติดในดูกรับิทิติดรองดนยางนะมีตําหนิแล้วไงต้องกอดไว้ก่อนแหละเวลาเหลือนาทีครึ่งนี่ต้องยื้อให้ได้ครับเจริญเงินแข็งๆอย่างเจริญเงินยังโดนแล้วเจาะยาก็แบบนีการเอาแล้วเอาแล้วครับทั้งซ้ายทั้งขวามีปัญหาแล้วครับเจริญเงินแต่ว่าหัวใจหัวใจยังอยู่ ร่างกายอยู่ได้ไหมร่างกายข้าหัวใจใครแกร่งกว่ากันโอ้โหเรื่องของหัวจิตหัวใจไม่ต้องกลัวครับแต่ตอนนี้ครับช่วงล่างครับเออต้องช่วงต้องราบต้องบังดูว่าตีใหญ่นี่พยายามขยับเลยนะครับจะเช็คบินให้ได้นะครับขยับก็ไปดูนะโอ้โหจบไหมอีกเอาลครับกรรมการนับก่อนแล้วครับโอ้โหโดนหมักไปด้วยแล้วก็เจาะยางฟ้ําเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีเลยนะครับโอ้เหลือเชื่อไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้นะ เวลามวยไทยจะโดนเงิน้อแข่งปกทีเดีวครับแต่ตอนนี้ครับแต่ตอนนี้ครับแม่โดนหลายหลายขนาดเหลือเกินพิจิจใจไร้เหลือเกินจะปิดเกมละทรงนี้ครับแม่สองฟอร์มหลังนี้ชนะลอกมารวดด้วยกําลังห้าวกำลังต้องการเก็บสถิติสวยๆเดี๋ยวดูครับได้ไม่ได้จะเลยเงินพยายามเร่งขึ้นมาครับในช่วงครึ่งนาทีสุดท้ายยกที่2ครับก็อย่างที่บอกนะครับกระดูกมวยความเก่านี่เหลือเฟือนะครับอยู่ที่สภาพร่างกายนะครับตีใหญ่อาวุธก็หนักคมด้วย การเล่นเงินก็โดนเข้าไปต้องผ่อนหน่อยเลยครับโอ้ยโดนขายอีกแล้วนะครับแต่ว่ายังมีหมัดไม่รอยบวกโอโ้กรรมการยุติการชกเลยครับโอ้โหโจบเกมเลยครับสวยงามครับตีใหญ่ที่ด้เข้าๆเ,เอาชนะน็อกไฟที่3ติดต่อกันครับโคตรหล่อเลยครับเนี่ครับ